สวัสดีครับ Running Notebook นะครับ วันนี้ก็มีรองเท้ามาให้ Unbox อีกคู่หนึ่งนะครับ AirZoomAlphafly3 นะครับ หรือที่เขาก็จะมีถุง Overview ก่อนเลยนะครับ 10.5 US เนี่ย น้ำหนักก็ประมาณ 220 กรัมนะครับ สี LightArmy Desert Moss นะครับ ก็ประมาณสีทหารเนี่ยนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ดูสวยกว่าในรูปอีกนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นตรงหน้าผ้านะครับ ซึ่งมันจะมีความกระชับที่ดีเลยนะครับ Flyknit ของเขาเนี่ยตรงรูร้อยเชือกรองเท้าเนี่ยมันก็จะมีการยกขึ้นมาอย่างนี้ก็ช่วยลดแรงกดทับนะครับ ก็โปร่งดีเลยนะครับ หน้าผ้าก็เห็นนิ้วเลย ดูแล้วน่าจะใส่สบายแล้วก็มีความกระชับนะครับ อันนี้ก็ insole ก็ยึดติดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมก็โอเคกับ Racing Shoe ที่มันยึดติดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูป้ายการผลิตนิดนึงนะครับ คู่นี้ผลิตเดือน 11 นะครับ ถ้ามาถึงตอนนี้ก็ 5 เดือนเรียกว่ายังใหม่อยู่นะครับ จุดเด่นตรงของเขานี่ก็จะเป็นโฟม Zoom X นี่นะครับ ตัว Air Zoom ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตรงพื้นที่เป็น Outer Sole เนี่ย แล้วก็มี Midsole ส่วนหนึ่งเนี่ยรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ปรับปรุงมาจากตัวแรกนะครับ นี่ก็ Outer Sole นะครับ สีมันจะค่อนข้างจะกลืนกันกับตรงโฟม Zoom X นะครับ ก็จะมีเนี่ยเต็มผืนอยู่ตรงด้านนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มันคงจะพัฒนาไปมากกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะเป็นยางสีดำ ตรงช่วงด้านล่างนี่ก็จะมีแค่นี้ ตรงนี้มันจะเป็นโฟมนะครับ ก็ต้องดูพื้นผิวที่เราวิ่งก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดวิ่งพื้นที่มีหินเนี่ยก็โฟมฉีกได้เลยนะครับ แนะนำเลยวิ่งในลู่หรือวิ่งถนนเรียบๆอย่างนั้นเลยนะครับส่วนความทนทานเนี่ยเดี๋ยวจะต้องทดลองวิ่งดูนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยดูแล้วมันก็น่าจะกันลื่นได้ดีนะครับ แผ่น carbon plate Nike Fly Plate นะครับ มันจะเป็นลูกคลื่นนะครับ นี่นะครับ เรื่องของการดีดนี่เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีความแข็งอย่างเงี้ยนะครับสำหรับรองเท้าที่มีแผ่น carbon plate ซึ่งมันก็จะเป็นช่องอย่างนี้นะครับ ช่องทะลุมาจนถึงด้านหน้านี้นะครับ ถ้าหินเข้าไปมันก็จะกลิ้งออกมาได้นะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยวิ่งถนนพื้นเรียบจะดีกว่านะครับ คู่นี้ก็drop 8นะครับเนี่ยนี่นะครับ ภาพรวม นี่นะครับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวก็มาลองสวมกันนะครับ Nike Alphafly 3 LightArmy Desert Moss สีนี้นะครับ การทำเชือกแบบนี้เนี่ยดีมากเลยนะครับ มันง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ในการที่เราจะร้อยเชือกรองเท้านะครับ หรือว่าในการปรับนะครับเนี่ยตรงการดึงเนี่ย ตรงนี้มันก็จะต้องจับไอตัวลิ้นรองเท้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เขาเขียนว่า run together นะครับ มันก็จะต้องดึงตรงนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ใส่ข้างหนึ่งนะครับ หน้าผ้าแบบนี้ก็คล้ายๆกับเฉียวตัน Flying Page 2.0 เลยนะครับ แต่นี่ก็เป็นของแท้นะครับ Nike ก็เป็นต้นตำรับนะครับ ให้ความรู้สึกที่ดีเหมือนกันเลยกระชับดีนะครับ Nike Alphafly 3 ความประทับใจแรกเนี่ยก็คือสวมใส่สบายนะครับ มีความกระชับนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกยวบยาบอะไรเลยนะครับ ดูแล้วก็มีการตอบสนองดีนะครับ ก็ดูแล้วเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการทำความเร็วแน่นอนนะครับ มาดูแบบใกล้ๆนะครับ Nike Alphafly 3 ได้ลองสวมในเบื้องต้นแล้วเนี่ย ก็รู้สึกประทับใจนะครับ มีความกระชับดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยเป็น Racing Shoe แท้ๆเลย เหมาะกับการทำความเร็วแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ทดลองวิ่งจริงแล้วเนี่ย จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ